วันนี้ที่นิวยอร์กซิตี้ Google ได้เปิดตัวแอปสแกนรูปในชื่อแอป PhotoScan ใหม่ล่าสุดเลยครับ ซึ่งผมมีโอกาสได้เป็นหนึ่งในผู้ทดลองใช้กลุ่มแรก เลยขอนำมารีวิวให้ไปชมเป็นคลิปสั้นๆ แบบนี้นะครับ แอปเนี้ย Google ตั้งใจให้เป็นแอปที่สามารถใช้กล้องจากสมาร์ทโฟนของเรา ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone ก็ได้ แทนเครื่องสแกนเนอร์ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วครับ ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เราจะได้ใช้กันก็อย่างเช่นรูปจากหนังสือพิมพ์ นิตยสารหรือแผ่นพับที่เราต้องการเอามาเก็บไว้อย่างสวยงามในสมาร์ทโฟน ก็สามารถเปิดใช้แอป PhotoScan ตัวเนี้ยเพื่อใช้ในการถ่ายรูปได้เลย แอปถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย แค่กดถ่ายรูปครั้งแรกให้ได้รูปที่ต้องการสแกนอยู่ในกรอบที่กำหนดไว้ จากนั้นให้ขยับสมาร์ทโฟนให้วงกลมไปอยู่ตามตำแหน่งที่แอปกำหนด เมื่อครบทั้ง สี่ จุดย่อยๆ แล้วก็ต้องรอสักครู่ให้แอปทำการประมวลผล เท่านี้เราก็จะได้รูปถ่ายเหมือนกับเราใช้เครื่องสแกนเนอร์เลยล่ะครับ ผมลองซูมดูก็พบว่ามันคมชัดทุกรายละเอียด และสามารถตัดแสงสะท้อนได้ดีอีกด้วย ถ้าลองเป็นรูปที่ใหญ่ขึ้นบ้างอย่างเช่นหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์นี้ ถ้าอยากจะเก็บไว้อย่างสวยงามในมือถือของเราก็สามารถทำได้ด้วยแอป PhotoScan นี้เหมือนกันครับ ด้วยขั้นตอนเดิมเลยก็คือถ่ายรูปหนังสือพิมพ์ทั้งฉบับให้อยู่ในกรอบก่อน จากนั้นค่อยๆเลื่อนสมาร์ทโฟนให้ไปทับวงกลมทั้ง สี่ จุดตามลำดับแบบนี้ ค่อยๆทำช้าๆก็ได้ครับ แล้วก็รอสักครู่ให้เครื่องทำการประมวลผล จากนั้นหากภาพที่ได้เนี่ยตัวกรอบไม่ตรงตามความต้องการของเรา ก็สามารถเลื่อนมุมของภาพได้แบบละเอียดอีกครั้งก่อนทำการเซฟด้วยครับ รูปที่ได้เนี่ยถือว่าออกมา perfect มาก และไม่สามารถทำได้จากการถ่ายรูปด้วยแอปกล้องปกติอย่างแน่นอน แถมยังสะดวกตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องพยายามยกมือถือขึ้นถ่ายให้ตั้งฉากกับวัตถุด้วยครับ ตอนนี้แอป PhotoScan เริ่มทยอยเปิดให้ดาวน์โหลดแล้วครับ รองรับทั้งบน Play Store ของ Android และบน App Store ของฝั่ง iOS โดยแอปที่สร้างสรรค์จาก Google นี้ก็เป็นที่แน่นอนว่าดาวน์โหลดได้ฟรี ใช้งานได้ฟรีครับ